นี้เรามาถึงตลาดปลาญี่ปุ่นนะฮะ ปลาสดเหงือกแดงๆนะฮะ ยังไม่เคยมีเจ้าของในไทยนะครับลำแรก สุดยอดเรือ touring ประหยัดน้ำมัน อึดถึกทนนะดู GTX 155 NA ไม่มี supercharge นะฮะ ความแรงอาจจะด้อยหน่อย แต่ประหยัดน้ำมัน service ถูกกว่านะฮะลำนี้นะครับร้อยปลายๆกว่าชั่วโมงนะฮะ แต่ลองดูสภาพนะครับ ลองดูสภาพสี เรือญี่ปุ่นนะครับ100-200 ชั่วโมงเนี่ย ผิดกับบ้านเรามากนะฮะ สวยๆเลย นะครับ นี่เหมาะมากสำหรับที่ผู้ที่เริ่มต้นอยากจะเล่น jetski touring นะครับ ลูกเมียซ้อนได้ไม่มีบ่นนะฮะ นี่มีบันไดหลังด้วยเล่นน้ำหลังมานะฮะ นี่ถ้าเวลาฉี่นะถ้าฉี่แบบนี้เลยนะฮะ อยู่ในน้ำนะอย่าอยู่บนบกนะเดี๋ยวมันหักนะฮะ ลำนี้นะครับ 145,000 บาทนะฮะ ปี 2002 เรือเก่าญี่ปุ่นนะฮะ ยังไม่เคยมีเจ้าของในไทยนะฮะ เห็นลำสีเหลืองไหมครับ ลำสีเหลืองลำนี้เรือญี่ปุ่นเหมือนกันนะฮะ Sea-Doo GTX 185 นะฮะ 185 แรงม้ามากกว่า มี supercharge นะฮะลำนี้ เพิ่งจะ130 กว่าชั่วโมงต้นๆนะฮะ service ให้เรียบร้อย เช่นกันร้านเราขึ้นชื่อเรื่อง service ก่อนขายนะฮะ คุณไม่ต้องไปเสี่ยงดวงเอง นี่ดูรอบๆเลยนะครับ พอดีเรือหลายลำนะฮะ จะจอดกันเบียดๆหน่อย นะครับลำนี้นะฮะ แพงกว่าเจ้าลำนี้แค่หมื่นเดียว 155,000 บาทนะครับ นี่อย่างคุ้มๆเลย ต่อมา สายประหยัดอีกแล้ว ร้านเรานี่ชอบสายประหยัดจริงๆ และหายากตัวท็อปสุดด้วย Sea-Doo GTI 130 SE ปี 2010 ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนเป็นโฉมใหม่นะฮะ เครื่อง 130 ประหยัดประหยัดมากทน เรือเช่าชอบนะฮะSE ต่างยังไงกับตัวธรรมดา ไม่ได้มีอะไรมากเลย 1 เรื่องสี 2 พวกจุด พวกเนี้ย มันจะเป็นโครเมียม นะฮะ เป็นโครเมียม มาอีก ถอยมา ด้านหลังนะฮะ ด้านหลังจะมี บันไดหลังให้แล้วโอ้รู้ไหมเนี่ย บันไดหลังอันเนี้ยเพราะผมถอดตอนขายเนี่ยได้เป็นหมื่นนะฮะ นี่สภาพใส ๆ เลยนะฮะ GTI 130 SE หลาย ๆ ที่ยังใช้รุ่นนี้ ในการให้เช่าอยู่นะฮะ หายากนะครับโฉมเนี้ยเป็นชัวร์ ตัวโฉมสุดท้ายนะฮะมีถอยหลังนะครับเป็นถอยหลังมือถามว่าเป็นข้อ ถอยหลังมือดึงเนี่ยดียังไงบอกเลยว่าแม่งไม่พังถึงมันพังก็แค่สายสลิงขาดเส้นหนึ่งก็ไม่กี่พันบาทนะฮะ โอ้ยหนีบนิ้วเว้ย อ่ะ ไม่ครับ สายยามาฮ่านะฮะ ประหยัดอีกเช่นกันนะครับ ยามาฮ่า FX 160 นะฮะปี 2004 หน้ามันจะเป็นแบบนี้นะฮะ หลายๆคนสับสนว่าหน้ามันจะคล้ายกับ FX 140 นะฮะแต่ตัวนี้เป็น 160 นะฮะ ก็ สีทำมาจากญี่ปุ่นนะครับสวยๆใสๆเลยนะฮะก็ไม่ต้องไปแลกให้เปลืองเงินแล้ว สีมันมาอย่างนี้เรียบร้อยนะฮะเครื่องหนึ่ง เป็นเครื่อง 1000 ซีซีของทางยามาฮ่านะฮะแต่นี่แรงม้าได้ถึง160แรงม้า แต่160แรงม้าในที่เนี้ย <coughs> เป็น NA นะครับไม่ใช่ supercharge นะฮะก็รุ่นนี้นะครับ body ใหญ่นะฮะ ใหญ่โอโถงเลยลูกเมียนั่งลูกสามเมียสี่นั่งได้หมดนะฮะ นี่ ก็มาชมกันได้นะครับลำนี้ 155,000 บาทนะครับก็ ชั่วโมงก็ประมาณ100 ปลายๆชั่วโมงอีผมลืม ลำนี้นะครับ
ก็ว่าแล้วอะไรไม่บอกราคา
ลืมบอกราคานะฮะ
อืม
ลำนี้ Sea-Doo GTX เอ้ย GTI 130 SE ตั้งราคาอยู่ที่ 169,000 บาทนะครับก็ สนใจยังไงโทรมาราคาเราคุยกันนะครับมาต่อที่ยามาฮ่านะฮะยามาฮ่ารุ่นนี้มีถอยหลังเหมือนกันนะฮะ ขี่เรือระดับนี้ไม่มีถอยหลังตายเลย จะถอยหลังที่แม่งเอ็นเรือเอาตีนควักน้ำก็ไม่ไหวนะฮะเรือรุ่นพวกนี้จะมีถอยหลังมาให้แล้วนะครับสะดวกสบายนะ นี่ ไอผ้าที่วางๆอยู่นี่ไม่ใช่อะไรนะครับกลัวแมวแม่งขึ้นมาข่วนนะ นี่ ต่อไปเลย <coughs> ทีเด็ดที่สุดในใจ ของผมเลยนะ คาวาซากิอัลต้า 310R นี่ 310R 100 ปลายๆชั่วโมงคุณดูสภาพดิ เรือญี่ปุ่นอะ สภาพแบบคนเขาใช้แบบทนุถนอมถามว่าเรือญี่ปุ่น ดีกว่ายังไงนะฮะคนญี่ปุ่นเวลาเสียเวลาสวิตหรืออะไรพวกเนี้ย เขาจะไม่ซ่อมเขาจะไม่เหมือนคนไทยที่คนไทยแม่งโคตรเก่งเลยคนไทยแม่ง Thailand Only นะฮะสายไฟตัดเปลี่ยนปุ๊บปุ๊บกึ่งใส่แต่ญี่ปุ่นศักดิ์ศรีเรือญี่ปุ่นที่ดีกว่าคือ เขาใช้เปลี่ยนอะไรเลยนะฮะแล้วถามว่าทำไมมันมาถึงเมืองไทยล่ะนะฮะเรือญี่ปุ่นส่วนใหญ่ ของ5ปี5ปีขึ้นไปแล้วเขาจะ โละเป็นของเก่านะฮะแล้วของบางอย่างนะครับของเขาคือถ้าสมมุติว่า กล่องไฟเสียอะไรเสียเขาไม่ซ่อมละเขาทิ้งเลยนะฮะมันก็เลยจะเป็นซากกลับมาหาพวกเรานะฮะพวกเราสายซ่อมนะฮะ เคลียร์ได้หมดคนไทยแม่งโคตรเก่งเลยคนไทย Thailand Only มา กลับมาที่เจ้าคาวา 310R นะฮะ นี่สภาพแบบ เฮ้ยเรือเกือบ200ชั่วโมงนะเว้ยแต่สภาพมันได้ไงขนาดนี้นะฮะตัว R นะฮะ จะพิเศษหน่อยมันมีคำว่า R ตัว R เป็นตัว Racing นะครับของ310คาวา310นะฮะนี่ เบาะนะฮะเบาหยองเลยนะฮะ นี่ไม่อมน้ำนะครับเบาหยองเลยลดน้ำหนักนะฮะนี่ ชุดคอแฮนด์แต่งนะครับเลี่ยมๆเลยอ่ะปี 2015 นะฮะ ไม่รู้แม่งจะเลี่ยมมาได้ขนาดไหนนี่ มีสปอนซอนด้วย ใส่สปอนซอนมาแล้วด้วยนะนี่มีของ นี่มาดูด้านหลังฮะ นี่ เพจริว่าเลสซิ่งนะฮะท่อริว่า นะฮะสกูปก็ริว่านะฮะแต่ใบไม่ได้ล้วงดูว่าแม่งริว่าหรือเปล่าแต่เห็นของแค่เนี้ยไอของเนี่ยถ้าใส่อ่ะนับรวมเบิกของในไทยอ่ะของใหม่อ่ะเบิกเป็นแสนนะฮะ นี่ เครื่อง 1,500 ซีซี310 ม้า supercharge ลำนี้ supercharge ดีอยู่นะฮะไม่ต้องกังวลถึง <coughs> จะมีปัญหาหลายคนชอบ ถามว่าเอ้ยพี่มันหายากไหมอะไรไหมนะฮะตอนนี้ในเมืองไทยผมเห็นอยู่มี 2-3 ลูกนะฮะของ310นะฮะไม่ต้องกังวลใจไปนะฮะลำนี้ ช่างได้ทำการเอาออกถอดออกมาเช็คตรวจเช็คดูแล้วนะครับปกติดีไม่มีปัญหาอะไรนะฮะก็ลำนี้นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ 289,000 บาทนะฮะเดี๋ยวนะ เรือ310 310แรงม้าราคาไม่ถึง 300,000 บาทเฮ้ยบ้าไปแล้วเว้ยนี่ แล้วนี่ ถอยหลังนะครับ ยังเป็นมือดึงอยู่นะฮะยังไม่เป็นตัวไฟฟ้าโอ้ยนิ่มกริ๊กเลย ไม่ต้องกังวลว่ามันจะพังนะฮะ ก็ของปกติอะครับรถเรือหรืออะไรต่างๆที่มันมีของอิเล็กทรอนิกส์เยอะๆถึงเวลาแม่งก็ชอบพังนะครับแต่มันก็แลกมากับการที่มันสะดวกสบายนะฮะก็ ประมาณนี้นะฮะเรือที่มีอยู่ในสต็อกมีเท่านี้แต่ เรือ กำลังจะมาอีกนะฮะยังมีที่ service อยู่เดี๋ยว มี GTR 230 ปี 2017 อยู่นะฮะมี GT อะไรวะ GTX 260 ปี 2017 แล้วก็มี มี GTI 130 ปี 2012 นะฮะจำไม่ได้ว่ะพี่ เรือแม่งเยอะนะฮะ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับร้าน AP jetski นะครับ เรือเก่าญี่ปุ่น service แล้วไม่ต้องไปเสี่ยงดวงนะฮะ บอกเลยของพวกเนี้ย ถ้าคุณไม่ไปลองเจ็บเองอ่ะ คุณไม่รู้สึกหรอกนะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับร้าน AP jetski ขอบคุณครับ